เครื่องตบดิน Vibrator Plate Compactor หรือ Plate Compactor เครื่องตบดินประเภทนี้นิยมใช้กันในงานบดอัดพื้นที่มีความหนาแน่นไม่มากนัก หรือว่าผิวพื้นชั้นบนหรือว่าชั้นสุดท้าย เพื่อให้มีความเรียบเนียนก่อนการปูผิวพื้น หรือก่อนการเทพื้นปูนจะเหมาะสำหรับพื้นที่เป็นกรวดเป็นทรายเป็นดินทั่วๆไป เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่กว้างมากนัก และงานที่ต้องการความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย ระบบการทำงานนะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนไปยังเพลาลูกเบี้ยว เครื่องยนต์ก็จะมีผู้เรียกคลัตช์เพื่อส่งกำลังผ่านไปยังลูกเบี้ยว ทีนี้พอเครื่องยนต์หมุนประมาณ 1,500 รอบคลัตช์ก็จะเริ่มทำงานละ ก็จะทำให้ลูกเบี้ยวเนี่ยเกิดการหมุนตัวตาม แล้วก็จะเหวี่ยงนะครับ ลูกเบี้ยวก็จะส่งพลังงานออกไปตามทิศทางที่หมุนละ ส่วนตัวลูกเบี้ยวเองนะครับ ก็จะถูกยึดกับกล่องลูกเบี้ยว ซึ่งกล่องลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะถูกยึดติดกับแผ่นพื้นที่จะตบดินอีกครั้งหนึ่งพอหลังจากที่เกิดการหมุนของลูกเบี้ยวเนี่ยก็จะส่งผ่านกำลังไปยังแผ่นพื้น